ส่วนงานประกวดเนาะ
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จนะเฮียเนาะ
โอ้ก็น่าจะประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยแหละครับตอนนี้ครับผม
ครับ กี่ถ้วยนะครับที่ผ่านมา
7ถ้วยพระราชทานฮะ9 แกรนด์แชมป์
7 ถ้วย 9แกรนด์แชมป์
ครับผม
7ใบพระราชทาน
ครับ
ครับส่วนแชมป์ยิกย่อยอีกเยอะ
ครับผม
เป็น10นะครับ
ครับเป็น10เป็น10
Bigburiram ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้3 ปีน่าจะ10 เดือนครับ โอ้ลูกบิ๊กเราพยายามถ้าเราไม่หวงเลยฮะถ้ามาแล้วได้เข้าไปทำประกวดกันเราก็ยินดี
ลูกๆ ได้ของดี ครับได้ของดีแน่นอนนะครับเข้ามาชมคลิปนี้
นะครับ ช่วยๆกันแบ่งกัน ครับ
นะครับ Bigburiram เขาเป็นพันธุกรรมเหล่ากอสายเขาสายไหนนะฮะ
ฮะก็คือพ่อเขานี่ก็คือบิ๊กอุทัย
ครับ
นะครับบิ๊กอุทัยก็สายทางอุทัยเนาะแล้วก็
เงินอุทัย
ครับสายเงินอุทัยแล้วก็ แม่เขาก็คือแม่หงหยกครับหงหยกที่อยู่กับเสียดำ
ครับ ครับ
ที่มุกดาหารนะครับ
ครับ
แม่หงหยกก็เป็นสายอุทัยบวกกับเพชรอุดร
ครับ
นะฮะเพชรอุดรก็คือเขาเป็นลูกของเพชรดำ
ครับ
ทางอุทัยก็คือเป็นสายทางพญาหงส์
ครับ
ทางสายสวยงามเอามาเข้ากับเพชรอุดรครับ
ครับ ครับ ครับนี่ก็จะเป็นผลงานของ Bigburiram
ครับรุ่นแรกๆครับ
ชุดที่เริ่มหย่านมเนาะ ก็ คุยกับเฮียวัดแล้วก็คือ ลูกควายหย่านมนะครับที่ในฟาร์มนะครับเป็นลูก Bigburiram ทั้งหมดเลย ก็สามารถแบ่งปันกันได้ทุกตัวนะครับ
ครับ
ก็ให้พี่น้องจำชื่อเอา แล้วก็โทรสอบถามเฮียแต่ว่าราคา
<laughs> ครับครับ
ไม่ได้แรงนะครับราคาไม่ได้แรงแต่ว่ามันหลายตัว
แบ่งปันกันไปฮะทางนี้
แบ่งปันกันนะครับอย่างตัวที่โชว์อยู่นี่คือตัวผู้
ครับ ตัวผู้ครับ
ชื่ออะไรครับตัวนี้
เจ้าเจมส์บอล
เจมส์บอลอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ เกิด31 ธันวาตอนนี้ก็10 เดือนครึ่ง
ประมาณ10 เดือนครึ่งแล้วนะครับวันที่ถ่าย
ใช่10 เดือนครึ่ง
นะครับ10 เดือนครึ่งตัวนี้จุดเด่นเป็นไงบ้างครับเฮีย
ครับ จุดเด่นก็คือหาจุดด้อยยาก
<laughs>
<laughs> ก็คือก็ตามสภาพอะครับก็คือเท่าที่เห็นนะฮะ
ครับ
เจ้าบิ๊กมันถ่ายมาแบบค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเฮียครับ
ตัวนี้เจ้ายักษ์ครับอันนี้ตั้งเล่นๆไปก่อน
เจ้ายักษ์
เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์
ยักษ์นางรอง
ครับ
นะครับตัวนี้เจ้ายักษ์แม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เขาก็คือเจ้าทองสุกอะฮะ อยู่ที่ป้าจันทาที่ร้อยไอที่พยัคฆ์
อ๋อแม่ทองสุข มหาสารคาม
ครับครับ
ครับ
ที่พยัคฆ์บุรีแม่เขา155แม่ทองสุก
แม่เขาสูง 155ครับมาผสมกับ
แม่ใหญ่
Bigburiram เฮียก็
ครับ
ขอแบ่งเลย ตั้งแต่คลอดแล้ว
<laughs> ครับผมครับ
นะครับตัวนี้ก็ขอแบ่ง นะครับ ถือว่าเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้โครงสร้างใหญ่
ครับ
นะฮะโครงสร้างใหญ่แล้วก็ได้มาทุกสัดส่วน เหมือนกัน
ครับ นี่ก็จะเป็นผลงาน Bigburiram
ครับ
ตัวนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นลูกเพชรพาเพลินครับ
แม่เขาคือเพชรพาเพลิน
ครับเพชรพาเพลินก็ลูกเพชรอุดร
กับบิ๊กบุรีรัมย์ ครับ
ครับ เป็นแม่
ตัวนี้ ชื่ออะไรครับตัวเล็ก
ตัวนี้ Bigburiram จูเนียร์
Bigburiram จูเนียร์ หมายมั่นเลยตัวนี้หมายมั่นปั้นมือเลย
Bigburiram จูเนียร์ ครับ
ยาควายยาวัวตาพระรามช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาปรัสน้ำนมตาพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควายยาบำรุงครรภ์ตาพระรามช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้องเซฟฟาร์มสเปรย์ม่วงฉีดพ่นบาดแผลวัวควายหายรวดเร็วทันใจ สวัสดีพี่น้องคนรักควายนะครับวันนี้นายฮ้อยร้อยล้านนะครับอยู่ที่อำเภอนางรองนะครับเข้ามาชมเจ้า Bigburiram นะครับวันนี้
ครับ
อัปเดตพัฒนาการกันหน่อยแล้วก็ช่วงนี้ ผลงานลูกๆในฟาร์มของเฮียวัฒน์นี่ออกมาหลายตัวแล้วเนาะ
ออกแล้วครับ
แล้วก็หย่านมก็เริ่มมีแล้ว
ตอนนี้ก็ 7-8 ตัวแล้ว
ครับผม
ครับ
เฮียวัฒน์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ครับปฏิวัตินะฮะสภารัตน์นะครับ
ครับผม
ทวีรัตน์ฟาร์มควายงามเมืองนางรองนะครับผม
อยู่บ้านอะไรนะครับเฮียตรงนี้
บ้าน ตำบลหัวถนนฮะบ้านนาใหม่
บ้านนาใหม่
นะครับอยู่ติดถนนใหญ่
อยู่ติดถนนใหญ่เลย
ครับผม
นะครับ วันนี้มาชมผลงานเจ้าบิ๊กหน่อยนะครับ
ครับ
Bigburiram ช่วงนี้ก็คือ เรื่องงานประกวดเราเบรกไว้แล้ว
กาส่วนใหญ่จะไปโชว์แล้วครับโชว์
ส่วนใหญ่จะไปโชว์แล้วเพราะว่า
ให้
แชมป์น่าจะ
ก็
แบ่งพี่น้องเกษตรกรที่กำลังพัฒนาด้วย
ครับก็น่าจะ
เจนใหม่เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในส่วนงานประกวดเนาะ
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จนะเฮียเนาะ
โอ้ก็น่าจะประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยแหละครับตอนนี้ครับผม
ครับ กี่ถ้วยนะครับที่ผ่านมา
7ถ้วยพระราชทานฮะ9 แกรนด์แชมป์
7 ถ้วย 9แกรนด์แชมป์
ครับผม
7ใบพระราชทาน
ครับ
ครับส่วนแชมป์ยิกย่อยอีกเยอะ
ครับผม
เป็น10นะครับ
<laughs> ครับเป็น10เป็น10
Bigburiram ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้3 ปีน่าจะ10 เดือนครับ
3 ปีไปปลายแล้ว
เข้า11 เดือนแล้ว11 เดือนครับผม3 ปีปลายแล้วครับ
3 ปีไปปลายน่าจะช่วง
1,200 คู่อยู่
ปีใหม่ก็น่าจะเข้า
พฤศจิกานี่แหละครับ
4 ปี
ครับ
โอ้โหลำตัวนี่ จุดเด่นก็เลยของเสี่ยบิ๊ก
ก็ยัง เหมือนเดิม ยังสวยเหมือนเดิมครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ หางยาวนะครับ เป็นผู้นะครับยาวเลยครับหาง จุดเด่นของบิ๊กก็ไม่ต้องบรรยายเนาะเรียกว่าในสนามนี่กรรมการก็ติให้ฟังหมดแล้ว
ครับ
กินมาหมดทุกสนาม
<laughs> ครับ
ตอนนี้ผสมไปกี่ชุดแล้วครับ
โอ้โหก็มีของพี่น้องมาด้วยเนาะแล้วของเราด้วยตอนนี้ลูกชุดแรกเขาก็เริ่มออกมาแล้วฮะแล้วเริ่มหย่านมแล้วสายเนื้อ ออกมาบิ๊กเขาคุมได้ ออกมาโซนเดียวกันหมดเลย เนี่ยโซนเนี้ยโซนสไตล์
ออกมาเป็นควายสไตล์เขาเลย
สวยงาม แล้วใหญ่แล้วก็สูง
สูงใหญ่ยาว
ครับมีความโดยเฉพาะความยาวแล้วก็การเก็บกระดูก แล้วก็เนื้อ
ครับ
นะฮะมีครบ ขาที่ตรง แล้วก็ใหญ่นะฮะหาง แทบจะครบเหมือนจะบิ๊กเขาเนี่ยครับเข้ามาเขาคุมได้หมด
ครับ ครับ
แทบจะไม่มีตัวด้อยเลยครับยังไม่เห็น
ถ้าชอบควายงามก็คือ Bigburiram
ครับครับ
ส่งให้เข้าสนามประกวดหลายๆตัวแน่นอน
ก็หวัง
ที่เห็นอยู่นะเดี๋ยวพาชมแล้วเฮียก็แบ่งปันด้วย
ว่า ฮะ โอ้ลูกบิ๊กเราพยายามถ้าเราไม่หวงเลยฮะถ้ามาแล้วได้เข้าไปทำประกวดกันเราก็ยินดี
ลูกๆ ได้ของดี ครับได้ของดีแน่นอนนะครับเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ
นะครับ ช่วยๆกันแบ่งกัน ครับ
Bigburiram เขาเป็นพันธุกรรมเหล่ากอสายเขาสายไหนนะฮะ
นะก็คือพ่อเขานี่ก็คือบิ๊กอุทัย
ครับ
นะครับบิ๊กอุทัยก็สายทางอุทัยเนาะแล้วก็
เงินอุทัย
ครับสายเงินอุทัยแล้วก็ แม่เขาก็คือแม่หงหยกครับหงหยกที่อยู่กับเสียดำ
ครับ ครับ
ที่มุกดาหารนะครับ
ครับ
แม่หงหยกก็เป็นสายอุทัยบวกกับเพชรอุดร
ครับ
นะฮะเพชรอุดรก็คือเขาเป็นลูกของเพชรดำ
ครับ
ทางอุทัยก็คือเป็นสายทางพญาหงส์
ครับ
ทางสายสวยงามเอามาเข้ากับเพชรอุดรครับ
ครับ ครับ มันก็เลยออกมาลงตัวมาก
แล้ว ทั้งสองสายก็มาลงตัวที่นี่พอดี
ครับทั้งเงินอุทัย
ครับ
ทั้งเพชรอุดร
ครับ
ทั้งแม่หง ใหญ่ที่เป็นลูกที่เป็นแม่ของแม่หงหยก
ค่ะใช่
แล้วก็บวกกับเพชรดำก็มา
ครับ
ก็เรียกว่า
ท้งเนื้อทั้งความสวยงามทั้งอัตลักษณ์
สายั โครงสร้าง
โครงสร้าง
ความยาวของลำตัว
มันมาลงได้ลงตัว
ครับ
ครับก็จากผลงานที่ได้มา
มาจบที่ Bigburiram แล้วก็จบที่ผลงาน7แกนแชมป์
ครับ
7แกนเนาะ
นั่นแหละฮะนั่นแหละคือผลงานครับ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับ Bigburiram นะครับ
ก็ตอนนี้เขาก็ประสบความสำเร็จไป2อย่างแล้วเนาะทีนี้ ในสาย ในความคิดผมอะ พ่อพันธุ์ที่ดีฮะ อย่างสุดท้ายเลยก็คือการส่งลูก ยังไงที่ส่งไปทางพ่อแล้วก็ได้ความสวยงามของพ่อได้อัตลักษณ์ของพ่อไป ก็ พอเริ่มเห็นแล้วก็ถือว่าค่อนข้างมั่นใจ นะครับสำหรับการกระจายพันธุ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้นะครับ
แล้วเปิดผสมยังไงครับบ้างครับตอนนี้
เปิดผสมก็ตอนนี้ก็ 8,500 ครับจะถ้ามาฝากเอาไว้ก็วันละ250
8,500 บาทค่าผสมแบบไปกลับ
ค่าผสมอันนี้รวมตรวจเลือดแล้วนะฮะ
ครับ
8,500 แล้วก็ ถ้าฝากเอาไว้เช็คกันที่นี่ก็ได้ครับพ่อก็มี
ครับ
ก็ค่ารับฝากก็วันละ250 บาท
วันละ250 บาท
ครับ ราคาเกษตรกรเลยครับนี่
ครับ
ครับ
ก็ถือว่า ใครอยากได้ของ สวยงามนะครับแล้วก็ใหญ่ยาวด้วยนะครับ
ครับ
มาหาพี่ Bigburiram ได้นะครับที่บ้านนาใหม่นะครับ
ครับ
ติดถนนสายหลักเส้นนางรองหนองกี
เส้นโชคชัยเดชอุดม
ครับ
ครับ
ครับผมระหว่างช่วงนางรองกับหนองกีจะออกมาจากเมืองนางรองแล้ว
ครับก็ ออกมาประมาณสัก18
นะครับ
โล
ครับผม
ทางเข้าหนองกี่ครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้ ก็
เดี๋ยวจะพา
มีมาฝากกันเยอะแล้วนะครับแม่ 160ก็มีมา2แม่3แม่คือเขาไป
อ๋อ ตอนนี้ในโครงการที่รับฝากประมาณกี่แม่แล้วครับ
4 5 6แม่ก็เป็น10แล้วฮะก็คือมาแล้วก็วนแล้วก็ออก
วนกลับออกไปแล้ว
วนมาวนไป
ก็เป็น 10ตัวแล้ว
ท้องเสร็จก็เอาส่ง
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปชมผลงานเขาเรียกว่า
ได้ครับได้
สวยไม่แพ้หล่อไม่แพ้พ่อแน่นอนนะครับผม
ได้ครับครับครับผมลองดู
ครับนี่ก็จะเป็นผลงานของ Bigburiram
ครับรุ่นแรก
ชุดที่เริ่มหย่านมเนาะ
ๆครับ
ก็ คุยกับเฮียวัฒน์แล้วก็คือ ลูกควายหย่านมนะครับที่ในฟาร์มนะครับเป็นลูก Bigburiram ทั้งหมดเลย ก็สามารถแบ่งปันกันได้ทุกตัว นะครับ
ครับ
ก็ให้พี่น้องจำชื่อเอา
ได้
แล้วก็โทรสอบถามเฮียแต่ว่าราคา
<laughs> ครับครับ
ไม่ได้แรงนะครับราคาไม่ได้แรงแต่ว่ามันหลายตัว
แบ่งปันกันไปฮะทางนี้
แบ่งปันกันนะครับอย่างตัวที่โชว์อยู่นี่คือตัวผู้
ครับ บิ๊ก ตัวผู้ครับ
ชื่ออะไรครับตัวนี้
เจ้าเจมส์บอล
เจมส์บอล
ครับ
เจมส์บอลอายุเท่าไหร่ครับ
เกิด31 ธันวาตอนนี้ก็10 เดือนครึ่ง
ประมาณ10 เดือนครึ่งแล้วนะครับวันที่ถ่าย
ใช่10 เดือนครึ่ง
นะครับ10 เดือนครึ่งตัวนี้จุดเด่นเป็นไงบ้างครับเฮีย
ครับ จุดเด่นก็คือหาจุดด้อยยาก
<laughs>
<laughs> ก็คือก็ตามสภาพอะครับก็คือเท่าที่เห็นนะฮะ
ครับ
เจ้าบิ๊กมันถ่ายมาแบบค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยตัวหนึ่ง
แม่เขาเป็นสายนะครับ
แม่เขา เป็นเจ้าลูกโป่งเจ้าลูกโป่งก็เป็นลูกของเจ้าบอลลูนครับ
แม่เขาเป็นลูกบอลลูน
แม่ของลูกบอลลูน
สูงประมาณ
142
142แต่ส่งลูกเก่งมากแม่นี้
142 พี่ชายเขาไปได้แชมป์อุทัยมาแล้วครับตัวนี้
ตัวพี่คือตัวก่อนหน้านี้
ใช่ที่อยู่กับเซแบงค์ที่อยู่อุบล
ครับ
วันนั้นที่นายฮ้อยไปถ่ายคลิปอยู่อันนั้น
วันนั้นตัวนั้นเป็นลูกปังแปดริ้ว
ครับตอนนั้นตังแปดริ้ว
ได้แชมป์ฟันน้ำนมจูเนียร์ที่อุทัย
ที่อุทัยธานีงานใหญ่
ปีล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นตัวน้องต่อกันเลย
ครับ ตัวนี้น้องชายเขาเลย
ลูกชาย Bigburiram
ครับ
ปี10 เดือนครึ่งนะครับ
10 เดือนครึ่งครับ 10 เดือนครึ่งครับ
10 เดือนครึ่งเรียกว่า สูงยาว
มา ค่อนข้างสมบูรณ์ฮะกระดูกแข้งขาความยาวเนื้อ
ผิวพรรณดี ไม่รู้จะชมอะไรเฮียวัฒน์บอก
ไม่รู้จะติตรงไหน
หาข้อติน้อยนะครับติยาก
ครับ นะ
รวมๆก็ดูไปด้วยกันนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เฮียวัฒน์ก็แบ่งปันนะครับ
ก็คือจริงๆก็กะไว้ลองเดินดูทำดูกับพี่เขาแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถ้าใครชอบก็
คือไม่ได้หวงแต่ว่า จะทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ระหว่างนั้นเราก็
เฮียจะทำเข้าสนามอยู่แล้วนะตัวนี้
ครับ นี่ฮะ
คุยกันได้อยู่ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ
จุดเด่นเขาอะครับ
เฮียบอกว่าอยากให้ลูกบิ๊กเข้าสนามเยอะๆก็ต้องกระจายออกไปหลายๆที่
ตัว ก็ต้องอันนั้นก็ลองดูว่าเขาจะลูกเขาจะมีความสามารถแค่ไหน
ครับ
ครับ
นี่ครับแข้งขาเขา smooth ด้วยแข้งขาใหญ่ด้วยนะเฮียเนาะ
ครับผมหน้าตาเขา อัตลักษณ์ ขาเนื้อหน้าเนื้อหลังความยาว หลังตรง
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เจมส์บอลครับ
เจมส์บอนด์นะครับตัวนี้นะครับ
ที่ตั้งเจมส์บอลก็เพราะเจมส์บอลเขาทั้งเก่งทั้งหล่อ
นี่
ก็เลย ได้ตั้งชื่อเขา
ครับตัวนี้ก็
เอา มาตั้ง
ตัวแรกนะครับเดี๋ยวชมอีกตัวหนึ่ง
ครับผมครับผมได้
มาคู่กันเลย
ครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นลูก Bigburiram เหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกันเนาะ
ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกัน
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
เป็นพี่ตัวนั้น15 วันตัวนี้ก็ตก11 เดือน
อ๋อเข้า11 เดือน
ครับผม
ห่างกัน15 วัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเฮียครับ
ตัวนี้เจ้ายักษ์ครับอันนี้ตั้งเล่นๆไปก่อน
เจ้ายักษ์
เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์
ยักษ์นางรอง
ครับ
นะครับตัวนี้เจ้ายักษ์แม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เขาก็คือเจ้าทองสุกอะฮะ อยู่ที่ป้าจันทาที่ร้อยไอที่พยัคฆ์
อ๋อแม่ทองสุข มหาสารคาม
ครับครับ
ครับ
ที่พยัคฆ์บุรีแม่เขา155แม่ทองสุก
แม่เขาสูง 155ครับมาผสมกับ
แม่ใหญ่
Bigburiram เฮียก็
ครับ
ขอแบ่งเลย ตั้งแต่คลอดแล้ว
<laughs> ครับผมครับ
นะครับตัวนี้ก็ขอแบ่ง นะครับ ถือว่าเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้โครงสร้างใหญ่
ครับ
นะฮะโครงสร้างใหญ่แล้วก็ได้มาทุกสัดส่วน เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่า ตัวนี้ความ เขาเรียกอะไรความ เด่นความอะไรนะเดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงกำลังมา
เพราะตัวนี้โครง คือเขายังไม่เต็ม
ใช่มันเหมือนกับสไตล์ควายค่อนข้างจะยักษ์นิดนึงครับ
ยักษ์นิดนึง ครับ ตัวนี้เจ้ายักษ์นะครับเจ้ายักษ์นะครับอายุ11
ครับ
เดือน
ครับ
นะครับ
11 เดือนเต็ม
แม่เขาก็155แม่เขาตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวหนึ่งในอีสานเลยฮะแม่เขา
ครับ
ครับ
เป็นแม่ควายที่ใหญ่มากตัวหนึ่ง ครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับ
เนี่ยก็ความเด่นความโดดเด่นก็เหมือนตัวนั้นฮะเหมือนกันหมดอะหน้าตาก็จะคล้ายๆกัน
อัตลักษณ์เขามาเลยเนาะแต่ละตัว
ครับ มาหมด แข้งขาเนื้อครับเนื้อจะได้เนื้อหลังที่ดีมาก เนื้อหลัง
แต่หนังเขาหนามากตัวนี้
ครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นผลงาน Bigburiram
ครับ
ตัวนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นลูกเพชรพาเพลินครับ
แม่เขาคือเพชรพาเพลิน
ครับเพชรพาเพลินก็ลูกเพชรอุดร
กับบิ๊กบุรีรัมย์ ครับ
ครับ เป็นแม่
ตัวนี้ ชื่ออะไรครับตัวเล็ก
ตัวนี้ Bigburiram จูเนียร์
Bigburiram จูเนียร์ หมายมั่นเลยตัวนี้หมายมั่นปั้นมือเลย
Bigburiram จูเนียร์ ครับ ก็ลักษณะก็ คล้ายกันอีกครับ
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้9 เดือนครับ9 เดือนเหมือนกัน
9เดือนเต็ม
ครับ เนี่ยฮะ
ลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวมากแข้งขานี่ก็หนาใหญ่นะครับ
ครับ
หางยาว
มีเนื้อลึก นะฮะ ขาตรง
ครับ
ไหล่หน้า บรรทัดหลัง แล้วก็ความสวยงามของหน้าตาอัตลักษณ์ก็มาหมดเหมือนกัน
ครับ ตัวนี้มาหมดครบเหมือนกัน
ครับ ครับ เนี่ยก็ น่าจะปีน130ไปแล้วครับตอนนี้
มีโอกาสก็น่าจะได้โชว์ในสนามประกวดแน่นอนตัวนี้
ก็มีโอกาสก็น่าจะได้เอาไปเข้ากับ
สักหน่อยก็น่าจะสนสะพายแล้วเนาะน่าจะเตรียมสนสะพายแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ Bigburiram จูเนียร์
ครับ <laughs> ไว้พี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามคอยชมฝากด้วย
ผลงานของ Bigburiram กับแม่เพชรพาเพลิน ครับ
<laughs> เผื่อได้เชียร์
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกของเพชรพาเพลิน
เป็นพี่สาวของ บิ๊กไอบิ๊ก จูเนียร์เมื่อกี้
ครับเป็นพี่สาวของบิ๊กจูเนียร์
เป็นพี่สาว
ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกพ่อโชคกระบี่ครับ
เป็นลูกโชคกระบี่
ตอนนี้ติดท้องเข้ามา
ที่ท้องมา
แล้วก็มาออก
โอ้โหเท้าเท้าแข้งขาไม่
ใหญ่มาก
อลังการขนาดนี้ครับ
ขาใหญ่ใหญ่กว่าแม่นะครับตอนนี้
ขาใหญ่ตีนใหญ่เขาใหญ่
ยังไม่ถึง2 ปีฮะปี9 เดือน
แล้วก็ อกเขากว้างมาก
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแม่หลักของฟาร์มนะครับ
ครับ
เอามาให้ชมกัน
อายุเท่าไหร่ครับ
ปี9 เดือนฮะยัง
ปี9 เดือน
ไม่ถึง2 ปี
เดี๋ยวน้องเขาดึงออกมาดูด้านข้างหน่อยดึงออกมาเลย
มาเนี่ย
นี่ครับ
เลย
โอเคตรงนี้เลย
ยักษ์ครับตัวนี้ยักษ์
ตัวนี้เรียกว่าเป็นโค้งๆนะครับหนังหนาๆหย่อนๆเลย
ครับ <laughs>
ทรงแบบ ไม่รู้จะอธิบายไงนะตัวนี้นะ
ออกเป็นยักษ์ยักษ์หมีหมีอะฮะ
เป็นใหญ่ยักษ์นะครับเป็นใหญ่ยักษ์
ใหญ่ๆยักษ์ยักษ์โครง
นะครับนี่ก็จะเป็นผลงานของเพชรพาเพลินกับ
อย่างเงี้ยต้องเข้ากับบิ๊ก
โชคกระบี่ ครับ เดี๋ยวกลับไปหา Bigburiram อีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วบิ๊กเขาแต่งให้เองเดี๋ยวบิ๊กเขาให้เนื้อให้หนังให้อะไรมา
ครับ
ก็น่าจะออกมาน่าลุ้นอีกตัวหนึ่งอะฮะแม่ตัวนี้
ครับผม
ครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นลูกสาว Bigburiram
ครับ
นะครับ ชื่ออะไรครับแม่ลูกคู่นี้
แม่เขาชื่อกำไรครับ
ครับ
แม่เขาเป็นสายแม่เหลืองทางร้อยเอ็ดของป้าพันตี
อ๋อ
เป็นหลาน
ครับ
ส่วน
ลูกชื่ออะไรครับ
ลูกชื่อสร้อยฟ้า
สร้อยฟ้าอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ตัวนี้น่าจะ9 เดือนเต็มๆอะฮะ
9 เดือนพอดี
9 เดือนพอดีใช่
ครับ อายุ9 เดือน
ครับ มา
เป็นไงบ้างครับตัวนี้
ก็น่าจะ130เรียบร้อยแล้วตัวนี้ข้างหลัง
พัฒนาการ
ก็ที่9 เดือนครับ
เรียกว่า ออกทรง smooth นะครับสวยงามนะครับ
ครับ
ลำตัวยาวนะครับลูก Bigburiram
หน้าตาเขา ก็แล้วก็เนื้อท้ายครับจะออกมาโซนนี้หมดเลย
ครับ
ครับ
ทรงคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลย
บางทีเอาจนจำไม่ได้เหมือนกันตัวไหนเป็นตัวไหนฮะ
ครับ ถ้าไปยืนรวมกันหลายๆตัวก็ สับสนอยู่เหมือนกัน
<laughs> ครับครับครับ
นี่ครับแนวทางนะครับการ ผสม Bigburiram กับแม่ประมาณนี้ลูกก็ออกมาทรงนี้
ครับ
แต่โดยรวมทรงเดียวกัน แทบจะเป็นบล็อกเดียวกัน
แทบจะเป็นบล็อกเดียวกันเลย
ครับ
นี่ความสามารถของเจ้าบิ๊กเขา
ตัวนี้ถ้า
เล็บ
เริ่มหย่านมมีคนชอบเฮียก็แบ่งเนาะ
ตัวนี้มีพี่น้องจองไปแล้วครับ
เอาตัวนี้จองไปแล้ว
จองไปแล้วครับจองไปแล้ว
ตัวนี้ติดจองเรียบร้อยนะครับ
ครับผมข้างหน้าหน่อยลูก
ตัวนี้เฮียแนะนำนะครับชุดนี้แม่ลูก
ครับผม ตัวนี้ ชื่อแม่รวยพันล้านครับ
รวยพันล้าน
เป็นลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ้มพันล้าน
ครับผม ก็สูง150กว่า150กว่าแล้วครับ
ครับอันนี้ลูกเขา
ลูกครับเป็นตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียฮะตัวเมีย
ตัวเมีย
8 เดือนกว่า
8 เดือนกว่า
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมูหลาน
มู่หลาน
ใช่ใช่ก็ลักษณะทรง
ทรงคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะ
ก็เหมือนกันเลยออกมาคล้ายๆกันเลยทุกตัวนี่ฮะแม่จะลักษณะยังไง หลังจะย้อยอะไรเงี้ยก็จะออกมา
ครับ อันนี้แม่เขาจะหลังแอนแบบชัดเจน
ครับ
แต่ลูกมาหลังตรง
ครับก็ไอ้บิ๊กจัดการให้เรียบร้อยหมด
แก้ให้หมดเลย
แก้ให้หมดครับแก้ให้หมด
ครับ ตัวนี้มีเจ้าของหรือยังครับ
ตัวนี้ยัง
ตัวนี้ยังนะครับตัวนี้ยัง8
ครับตัวนี้ยัง
เดือนกว่านะ
ครับ8 เดือนกว่า
ถ้าสนใจก็ติดต่อเฮียวัดได้นะครับ
ครับเหมือนกันเลยตัวนี้ลอยดีฮะแข้งขาดี หลังตรง โครงสร้างดีครับ
ครับนี่ครับ8 เดือนกว่า
ครับ
แม่เขาเป็นลูกเบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้าน
150ได้นะแม่เขา
ใช่ฮะ150กว่าแล้ว <coughs> เนี่ยแล้วก็เชื่องทุกตัวได้ ปั้นขาหลังลึก
ครับ
ครับ เนี่ยผลงานเจ้าบิ๊กเขา
เฮีย ชุดแม่ลูกคู่นี้แนะนำหน่อยครับ
ครับ ตัวนี้แม่ขวัญข้าวครับสายใหญ่ห้างนา
ขวัญข้าว
เป็นลูกสาวใหญ่ห้างนาครับ
แม่เขาเป็นลูกใหญ่ห้างนา
ใช่ครับ
ตัว
ลูกเขาก็น้องของขวัญลูกเจ้าบิ๊กเหมือนกันตัวเมีย
ครับ น้องของขวัญ
อายุ9 เดือนครับ
ลูกบิ๊ก นะครับ9 เดือน
ครับ
เหมือนกันเลยตัวเมียมา3 ตัว
<laughs> เหมือนกันฮะเหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะครับลูกเขาตัวนี้มีเจ้าของหรือยังครับ
ตัวนี้ก็ยังครับยัง
ยังนะครับยังว่างนะครับยังว่าง 9 เดือนกว่า
ครับ ครับ ครับ
ใกล้จะได้สนตะพายแล้วนะครับ
ครับ เนี่ยดูการแต่ลูกการเก็บกระดูกครับเนื้อ
ถือว่า smooth นะครับควายท้ายเขาจะดีทุกตัวเลย
หน้าตา ครับ
หางยาวเหมือนพ่อเนาะเฮียนะ
ออกมาอย่างนี้ทุกตัวทุกตัว
แบบนี้ทุกตัวเลยบล็อกเดียวกัน
ครับ
ตูดใหญ่นะครับนี่คือยังไม่ได้อัดอาหารอะไรเลยกินนมนะครับ
ได้หลังตรง ก็มีพวก เขาเรียกอะไรข้าวโพดบด
เสริมนิดหน่อย
ข้าวโพดบด
ครับ
หั่นให้เขากินครับ
เนี่ยครับเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วแต่ละตัว
เนี่ยฮะหน้าตา
ลำตัวยาวตูดใหญ่หางยาว
ครับ
นะครับจุดเด่นก็เลย
ครับ
ลูกของ Bigburiram
ฮะ
มีโอกาสน่าจะได้เดินสนามหลายๆตัวนะครับ
<laughs> แล้วแต่จะเลือกไปแล้วทีนี้
นี่ครับลำตัวยาวมากนะครับ
ครับ
น้องอะไรนะ
ของขวัญ
ของขวัญนะครับตัวนี้
ใช่ใช่
ยังว่างนะครับหัวใจยังว่าง
หางเป็นพวง หางยาว
อัตลักษณ์นี่ชัดเจนทุกตัว
ครับผม
เฮียแนะนำนะครับ
ครับผม แม่นี้เป็นแม่ของเกษตรกรนะฮะที่เขาได้มีโอกาสเอามาผสมไอ้บิ๊ก ช่วงปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ลูกก็ออกมา
อันนี้เป็นลูกสาว Bigburiram
ลูกสาวบิ๊กครับ
ครับ
อายุ5 เดือนนิดๆ
ประมาณ5 เดือน
5 เดือนกว่า
กว่า
เราเห็นพัฒนาการแล้วรวมกับ พี่น้องก็เห็นแล้ว เขาบอกต้องมาใส่อีก
อ๋อนี่เขากลับมาฝากอีก
เขาก็เข้ามาขอ
คราวที่แล้วคือเขามาฝากแบบไปกลับเอ้ยมาสมแบบไปกลับ
ไปกลับ ใช่ใช่
ทีนี้ก็เลยเรามีโครงการฝากแล้วก็เลยเอากลับมาฝากอีก
ใช่คือเขามีปัญหาเรื่องการจับสัตว์อะไรนิดหน่อยเขาก็เลยเอาเฮียมาฝากเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ได้มีโอกาสได้โชว์ลูกเขาเลย
ก็ถือว่าลูกเขาออกมาเหมือนพี่เหมือนน้องเขาหมดเลย
เหมือนเลยเหมือนกันเลยลักษณะลำตัว ความยาวบรรทัดหลัง
ครับ
ความลึก หน้าตา อัตลักษณ์ครับ เนี่ย
เหมือนกันเลยครับตัวเมียที่เห็นยืนอยู่ประมาณ4ตัว
ครับ
ที่เราโชว์อยู่
การเก็บกระดูกอะดูฮะแม่ แล้วก็ส่งจ่ายมาลูก
ครับ
บิ๊กจัดการให้หมด
เรียบร้อยนะครับ
บิ๊กจัดการให้หมด
นี่ครับแม่ของเกษตรกรที่เอามาฝากเข้าโครงการนะครับ
ครับ ตัวนี้ยาวมากครับตัวนี้ได้ยาวมาก
แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับชุดนี้
แม่น่าจะประมาณ140ไปปลายครับ
40 กว่าไปปลาย
40ไปปลาย
ครับนี่ครับลูกเขา
ครับ
ชัดเจนนะครับ
นี่5 เดือนกว่านี่ก็เกินครึ่งแม่มาเยอะแล้วครับ
ครับ
เนี่ยหน้าตา ออกลักษณะโซนนี้หมดครับ
ครับผมตัวนี้ก็เป็นสาวสวยเลยตัวนี้
สโนไวท์ครับสโนไวท์
แม่สโนไวท์นะครับเป็น
ครับ
ควายเผือกนะครับตัวนี้ลูกแรกเหมือนกัน
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับ
หลังจากได้แกรนด์แชมป์มาแล้วก็ท้อง
ก็ลูกเขาก็ ครับได้แกรนด์แชมป์มาแล้วก็ท้องกับ
ครับ
Bigburiram
ครับ
ลูกเขาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไล่มาหน่อยครับ ตัวนี้เป็นลูก Bigburiram
ลูกบิ๊กครับ
นี่ตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
เพศเมียนะครับ
ครับ
มีชื่อได้ยังครับตัวนี้
ตัว เอลซ่าเอลซ่า
เอลซ่าโอเคน้องเอลซ่านะครับแม่
เอลซ่า ฮะ
ลูกแม่สโน
ลูกสโน
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
น่าจะ5 เดือนกว่าแล้วฮะ 5 เดือนแล้ว
ประมาณ 5 เดือนกว่า นะครับ ว่ากำลัง
ตัวนี้คลอดมาตัวเล็กกว่าพวกเลย
มาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
น้องเอลซ่านะครับ
ครับ
ก็ ถือว่าพัฒนาการเขาก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ หลายเตียนเขามาเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้ น่าจะไปกับแม่ ไม่รู้เขาก็ดูกันนะฮะ
ครับ
น่าจะไป
ต้องดูพัฒนาการกันไปเรื่อยๆ
ครับใช่ใช่
นี่กับแม่เผือกเนาะ
ครับ
กับแม่เผือกใหญ่ในฟาร์มเรา
ครับ
นะครับ
แม่เผือกตัวเดียวในฟาร์ม
ถือว่า ครับแม่เผือกตัวเดียวที่ท้องกับบิ๊กรอบนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับผม ครับ
ครับ
ฝากเลย
ยังไงวันนี้ก็ได้เห็นลูกบิ๊กแล้วนะครับว่า คุณภาพออกมาเป็นยังไงนะครับในการเข้ากับแม่พันธุ์แบบต่างๆนะครับเราก็มั่นใจแล้วฮะว่าลูกบิ๊กนี่ สามารถส่งต่อพันธุกรรม ความสวยงาม อย่างดีนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ถ้าชื่นชอบในลักษณะสไตล์นี้ก็เรียนเชิญครับเรามีรับผสมนะครับทั้งแบบผสมไปกับ แล้วก็ ฝาก ค้างเป็นโครงการนะครับได้ทุกรูปแบบ
ครับ
ก็ครั้งหนึ่งก็ 8,500 ฮะรวมค่าตรวจเลือดแล้วนะครับ ใครที่ มาฝากไว้ก่อนสักวันสองวันให้บิ๊กเป็นคนจับสัตว์ให้อย่างนั้นก็ได้นะครับมาก็คิดแค่วันละ250 บาท
ค่าเลี้ยงวันละ250 บาท
ค่าเลี้ยงใช่ใช่
ฝากกี่วันก็ได้
กี่วันก็ได้ฮะกี่วันก็ได้หรือ
3 วัน5วันหรือเป็น
จะรอจนตรวจท้องเห็นลูกสดเสร็จแล้วค่อยกลับก็ได้
ครบรอบก็ได้ ครับ
นะครับ
ตอนนี้มีคอก
มีครับมี
รองรับแม่พันธุ์ประมาณกี่คอกครับ
ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก3-4 ข้อกอะฮะ
รอบนึงประมาณกี่ตัวครับที่เราฝาก
ก็ยังพอมี 10 กว่าตัว
10 กว่าตัว
ครับ
ถ้าเต็มก็รอรอบเวียนกันไป
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครับผม
ก็ติดต่อหาเฮียวัฒน์ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ 081-878-2654 นะครับ
ครับ
878-2654 หรือว่าทาง Facebook นะฮะปฏิวัติสภารัฐก็ได้นะฮะ
ครับ
ทางเพจก็ทวีรัตน์ฟาร์มควายงามเมืองนางรองนะฮะ
ครับ
ได้ 3-4 ช่องทาง
ครับ
นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับจะเข้ามาชมลูกบิ๊กก่อนหรืออะไรก่อนก็ หรือเข้ามาปรึกษากันเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็โทรมาได้มาคุยได้ตลอดเวลานะครับมาคุยกันได้ครับ
ครับผม ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องที่ชื่นชอบแล้วก็รักควายทุกท่านเนาะ
ครับ ครับยินดีต้อนรับครับเนี่ยฮะก็อยู่ติดถนน ไปมาง่ายสะดวก
ครับผมวันนี้ขอบคุณเฮียวัฒน์แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนนะครับ
ครับผม ขอบคุณนายฮ้อยด้วยนะครับมาอัปเดตกันวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ